สวัสดีครับพบผมนะครับทีมงาน T.G auto นะครับวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะฮะ Kawasaki Z300 นะครับติดตั้งโปรเจคเตอร์วงแหวน 3 ชั้น คันนี้เป็นยังไงพิเศษยังไงเรามาดูกันนิดนึงครับ Evil Eye ก่อนเลยฮะ Exclusive เลยนะครับ ลูกค้าสั่งมานะฮะ Evil Eye 2 สีนะครับ สีแดงน้ำเงินอย่างละข้างนะครับ พร้อมกับไฟหรี่ด้านบนเห็นไหมครับนะครับ แสงมันสะท้อนนิดนึงนะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมครับวงแหวน 2 ชั้นครับ standard สวยไหมฮะ Exclusive มาเลยเนาะนี่นะครับ เปิดรีวิวเลยครับ เป็นไงครับ ช่วยเพิ่มความเข้มให้กับตัววงแหวนมากขึ้นนะฮะ นะครับ โอเค ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับ ติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับ bigbike นะครับแทบทุกรุ่นเลยเรายินดีให้บริการนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึง คันนี้มีอะไร มีวัดโวลต์ นะครับ วัดโวลต์แบบใหม่นะครับ3 step นะครับ บอกเวลา นะครับ บอกโวลต์นะครับ ตัวรถและก็อุณหภูมินะครับ ก็ชัดเจนนะ สวยงามนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ นี่แค่ของแถมนะครับ เราแถมให้กับลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้เลยติดตั้งโปรเจคเตอร์ช่วงนี้มีของแถมเหมือนกันนะครับ ท่านใด อยากติดตั้งรุ่นไหน อยากติดตั้งรุ่นอะไรแจ้งกันมาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G auto ไว้นะครับ เรามีรถ bigbike มือ 2 คัดคุณภาพมากมายรอทุกท่านอยู่เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมงานรถยนต์สำหรับติดตั้งโปรเจคเตอร์ ทางเราก็ยินดีให้บริการนะครับ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีครับ